สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำปางดำเนินโครงการฟื้นฟูวิถีชีวิตชาวกะเหรี่ยงจังหวัดลำปาง ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 โดยบูรณาการความร่วมมือกับศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธร องค์การมหาชน ภาคีเครือข่ายและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการกิจกรรมฟื้นฟูวิถีชีวิตชาวกะเหรี่ยงร่วมกันมาอย่างต่อเนื่อง โดยมีวัตถุประสงค์พัฒนาพื้นที่ตำบลต้นแบบและเครือข่ายตำบลจัดการข้อมูลชุมชนชาติพันธุ์ที่จะนำไปสู่การใช้ประโยชน์ด้านการวางแผนแก้ไขปัญหาและพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ยกระดับศักยภาพประโยชน์จากฐานข้อมูลชุมชนชาติพันธุ์สู่การพัฒนาเป็นผู้ประกอบการทางวัฒนธรรมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนการปรับใช้ทุนทางวัฒนธรรมที่สะท้อนผ่านอัตลักษณ์ภูมิปัญญาวิถีวัฒนธรรมกลุ่มชาติพันธุ์เป็นพลังสร้างสรรค์ต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งในลักษณะของผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาการบริการท่องเที่ยวชุมชนและการจัดการทรัพยากรธรรมชาติรวมไปถึงเพื่อสื่อสารความรู้ความเข้าใจความหลากหลายทางวัฒนธรรมภูมิปัญญาของกลุ่มชาติพันธุ์ที่จะนำไปสู่การสร้างการยอมรับในตัวตนและอัตลักษณ์ของกลุ่มชาติพันธุ์ในจังหวัดลำปาง ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำปางดำเนินกิจกรรมฟื้นฟูวิถีชีวิตชาวกะเหรี่ยงดังนี้ 1. บูรณาการจัดงานมหกรรมกลุ่มชาติพันธุ์จังหวัดลำปาง พ.ศ. 2568 วันที่ 17 ธันวาคม 2567 สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำปางร่วมประชุมวางแผนและแถลงข่าวการจัดงานมหกรรมชาติพันธุ์จังหวัดลำปาง ณ ศาลาประชาคมที่ว่าการอำเภองาวหลังเก่าโดยมีนายสมจิตจุนเจริญนายอำเภองาวเป็นประธานมีวัตถุประสงค์การจัดงานให้ประชาชนชาวจังหวัดลำปางและนักท่องเที่ยวได้มีโอกาสศึกษาเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมวิถีการดำรงชีวิตประเพณีวัฒนธรรมชาติพันธุ์สร้างรายได้สู่ชุมชนชาติพันธุ์ในพื้นที่โดยนางกรวรรณ สุมมาศวัฒนธรรมจังหวัดลำปางร่วมแถลงข่าวการบูรณาการการร่วมจัดงานและในวันที่ 4 มกราคม 2568 ณ ลานกาดหลวงใต้อำเภองาวจังหวัดลำปาง โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำปางได้บูรณาการจัดงานมหกรรมชาติพันธุ์จังหวัดลำปางภายในงานมีขบวนแห่แสดงวิถีชีวิตและอัตลักษณ์ประเพณีและวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ในจังหวัดลำปาง การประกวดนางงามชาติพันธุ์การแสดงศิลปวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์และการจำหน่ายสินค้ารวมถึงผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมของชาติพันธุ์ในจังหวัดลำปาง 2. บูรณาการจัดงานสืบสานวัฒนธรรมประเพณี ตรุษจีน ปีใหม่ไข่แดงอิวเมียน ประจำปี 2568 วันที่ 29 มกราคม 2568 สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำปาง บูรณาการร่วมกับศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูง จังหวัดลำปาง โรงเรียนบ่อสี่เหลี่ยมวิทยา ชุมชนบ้านบ่อสี่เหลี่ยม องค์การบริหารส่วนตำบลปงเต่า อำเภองาว และเครือข่ายชาติพันธุ์ในจังหวัดลำปาง จัดงานสืบสานวัฒนธรรมประเพณี ตรุษจีน ปีใหม่ไข่แดงอิวเมียน ประจำปี 2568 ณ โรงเรียนบ้านบ่อสี่เหลี่ยมวิทยา อำเภองาว จังหวัดลำปาง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรม ใช้ทุนทางวัฒนธรรม เป็นพลังสร้างสรรค์ หรือซอฟต์พาวเวอร์ ยกระดับคุณภาพชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์ และต่อยอดพัฒนาผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมในพื้นที่ สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับชุมชน สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำปาง สนับสนุนการแสดงศิลปวัฒนธรรม และสาธิตผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรม ได้แก่ การสาธิตปักผ้ากลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยง บ้านแม่ห้าง อำเภองาว การสาธิตปักผ้ากลุ่มชาติพันธุ์อิ้วเมียน บ้านบ่อสี่เหลี่ยม อำเภองาว การแสดงศิลปวัฒนธรรมชาติพันธุ์กะเหรี่ยง 3. จัดประชุมการจัดเก็บข้อมูลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อพัฒนาตำบลต้นแบบ และตำบลเครือข่าย และบูรณาการดำเนินงานฟื้นฟูวิถีชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่จำนวน 5 แห่ง สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำปาง ได้คัดเลือกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อพัฒนาตำบลต้นแบบ ได้แก่ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านดง อำเภอแม่เมาะ และตำบลเครือข่ายได้แก่ องค์การบริหารส่วนตำบลแจ้ซ้อน เทศบาลเมืองเขลางนคร อำเภอเมืองลำปาง องค์การบริหารส่วนตำบลนาแก่ อำเภองาว และองค์การบริหารส่วนตำบลเสริมกลาง อำเภอเสริมงาม ดำเนินการจัดเก็บข้อมูล องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นำไปสู่การจัดการข้อมูล เพื่อใช้ประโยชน์ฐานข้อมูล ยกระดับด้านการวางแผน แก้ไขปัญหาและพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ โดยได้จัดประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินการ จัดเก็บข้อมูลองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อพัฒนาตำบลต้นแบบ และตำบลเครือข่าย บริหารจัดการข้อมูลชุมชนชาติพันธุ์ ตามแนวทางของศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธร องค์การมหาชน ดังนี้วันที่ 23 มกราคม 2568 เทศบาลเมืองเขลางนคร อำเภอเมืองลำปาง วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 องค์การบริหารส่วนตำบลแจ้ซ้อน วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 องค์การบริหารส่วนตำบลนาแก่ อำเภองาว วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านดง อำเภอแม่เมาะ วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2568 องค์การบริหารส่วนตำบลเสริมกลาง อำเภอเสริมงาม การประชุมดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อต่อยอดขยายผลการดำเนินงาน ภายใต้การบูรณาการความร่วมมือ กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการพัฒนาระบบฐานข้อมูลชุมชนชาติพันธุ์ให้มีความครบถ้วนสมบูรณ์ โดยมุ่งสำรวจ จัดเก็บ และบริหารจัดการข้อมูลในระดับพื้นที่ ทั้งในด้านวิถีวัฒนธรรม ภูมิปัญญา ระบบสุขภาวะชุมชน ตลอดจนสถานการณ์ ปัญหาในมิติต่างๆ ที่ความเปราะบางของชุมชนชาติพันธุ์ เพื่อนำไปสู่การกำหนดแนวนโยบาย และแผนงานเพื่อการฟื้นฟู คุ้มครองและพัฒนากลุ่มชาติพันธุ์ให้มีความมั่นคงและยั่งยืน ภายใต้แนวทางการส่งเสริมศักยภาพ การใช้ทุนทางวัฒนธรรม เป็นพลังสร้างสรรค์หรือซอฟต์พาวเวอร์สู่การเป็นผู้ประกอบการชุมชน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ 4. กิจกรรมพัฒนาต่อยอดทุนทางวัฒนธรรม เป็นพลังสร้างสรรค์หรือซอฟต์พาวเวอร์ภายใต้โครงการฟื้นฟูวิถีชีวิตชาวกะเหรี่ยงจังหวัดลำปาง ประจำปีงบประมาณ 2568 วันพฤหัสบดีที่ 29 พฤษภาคม 2568 สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำปาง จัดกิจกรรมพัฒนาต่อยอดทุนทางวัฒนธรรม เป็นพลังสร้างสรรค์หรือซอฟต์พาวเวอร์ภายใต้โครงการฟื้นฟูวิถีชีวิตชาวกะเหรี่ยงจังหวัดลำปาง ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ ศาลาอเนกประสงค์ บ้านกลาง หมู่ที่ 5 ตำบลบ้านดง อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง เพื่อส่งเสริมศักยภาพการปรับใช้ทุนทางวัฒนธรรม ที่สะท้อนผ่านอัตลักษณ์ภูมิปัญญา วิถีวัฒนธรรมกลุ่มชาติพันธุ์ เป็นพลังสร้างสรรค์ หรือซอฟต์พาวเวอร์ต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ ทั้งในลักษณะของผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญา การบริหารท้องถิ่น การบริหารการท่องเที่ยวชุมชน และการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ มีนางเบญจมาศบุญเทพ วัฒนธรรมจังหวัดลำปาง เป็นประธานเปิดกิจกรรม และมีสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล ถาวรหลักแหลม ผู้นำชุมชน กล่าวรายงาน
ค่ะสำหรับโครงการฟื้นฟูวิถีชีวิตชาวกะเหรี่ยงของจังหวัดลำปางนะคะของปี 2568 ศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรซึ่งเป็นองค์การมหาชนกระทรวงวัฒนธรรมนะคะร่วมกับจังหวัดลำปางโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำปางนะคะในปีนี้เราจะเก็บข้อมูลกลางนะคะข้อมูลเป็นวิถีชีวิตของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะคะซึ่งของจังหวัดลำปางได้คัดเลือกหรือว่าเป็นวัฒนธรรมเขตพื้นที่พิเศษก็คือบ้านกลางตำบลบ้านดงอำเภอแม่เมาะนะคะเราจะเก็บข้อมูลในเรื่องของวิถีชีวิตประเพณีวัฒนธรรมแล้วก็ในเรื่องของมรดกภูมิปัญญาวัฒนธรรมทุกชนิดนะคะและในเรื่องของกลุ่มชาติพันธุ์ที่เกี่ยวกับความเปราะบางอีกนะคะแล้วตรงนี้เราก็ขยายในเขตพื้นที่ไปอีก4อำเภอนะคะไม่ว่าจะเป็นอำเภอเสริมงามอำเภองาวอำเภอเมืองนะคะแล้วก็ตัวของอำเภอแม่เมาะชุมชน1รวมทั้งหมดอยู่5ชุมชนนะคะและสำหรับในการพัฒนาต่อยอดนะคะในของปีนี้นะคะทางชุมชน บ้านกลางนะคะของตำบลบ้านดงอำเภอแม่เมาะนะคะได้จัดกิจกรรมในการพัฒนาต่อยอดให้เป็นพลังสร้างสรรค์หรือว่าซอฟต์พาวเวอร์ของเรา โดยนำทุนทางวัฒนธรรมก็คือข้าวซึ่งเป็นทุนทางวัฒนธรรมของบ้านกลางนะคะ เราก็เอามาพัฒนาต่อยอดเป็นข้าวพองอัดแท่งนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะคะ เราก็ตรงนี้เราก็จะมีการพัฒนาในเรื่องของไอตัวผลิตภัณฑ์เองแล้วก็แพ็กเกจนะคะในตัวของข้าวพองอัดแท่งนะคะ เอาไปจำหน่ายในของตลาด แล้วก็จำหน่ายให้กับตัวของจังหวัดลำปาง แล้วก็หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงต่อไป หรือว่าเราจะขายทางออนไลน์ก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดลำปางนะคะสำหรับวัตถุประสงค์นะที่เราจัดกิจกรรม หรือว่าที่เรามาบ้านกลางตำบลบ้านดงอำเภอแม่เมาะเนี่ยนะคะ ก็เป็นการส่งเสริมในเรื่องของประเพณี หรือว่าอนุรักษ์ในมรดกภูมิปัญญาวัฒนธรรม ทุนทางวัฒนธรรม เพื่อเสริมรายได้สร้างงานนะคะ แล้วก็สร้างอาชีพ เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ให้กับของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงบ้านกลางของเรานะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของพี่น้องชาวชาติพันธุ์กะเหรี่ยงนะที่บ้านกลางตำบลบ้านดงอำเภอแม่เมาะของเรานะคะ
โดยได้นำนักเรียนโรงเรียนแม่ซ่าน สาขาบ้านกลาง และนักเรียนโรงเรียนบ้านแม่ซ่าน หมู่ 6 ตำบลบ้านดง อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง รวมถึงกลุ่มชาติพันธุ์ชาวกะเหรี่ยงบ้านกลาง ร่วมทำกิจกรรมการแปรรูปข้าว เป็นข้าวพองอัดแท่ง เพื่อเป็นการส่งเสริม สนับสนุน และต่อยอดให้บ้านดง ที่มีผลิตภัณฑ์ข้าวเป็นทุนเดิมนำมาต่อยอด และพัฒนาแปรรูปข้าว เป็นข้าวพองอัดแท่งที่สามารถทำทานได้เองในครัวเรือน และสามารถนำมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนได้ และยังเป็นการขับเคลื่อนนโยบายภาครัฐ ในการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้เกิดการสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้แก่ชุมชน 5. กิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรม ประเพณี วิถีชีวิต มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติพันธุ์ในพื้นที่ ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคีหุ้นส่วนที่เกี่ยวข้อง สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำปางนำเครือข่ายปกครองส่วนท้องถิ่น ตำบลต้นแบบ ได้แก่ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านดง อำเภอแม่เมาะ และตำบลเครือข่าย ได้แก่ องค์การบริหารส่วนตำบลแจ้ซ้อน อำเภอเมืองปาน เทศบาลเมืองเขลางนคร อำเภอเมืองลำปาง องค์การบริหารส่วนตำบลนาแก่ อำเภองาว และองค์การบริหารส่วนตำบลเสริมกลาง อำเภอเสริมงาม ร่วมจัดแสดงบูธนิทรรศการ ขับเคลื่อนการดำเนินงานของกลุ่มชาติพันธุ์ในจังหวัดลำปาง ในงานสมัชชาคุณธรรม และตลาดนัดคุณธรรมจังหวัดลำปาง ประจำปี 2568 และได้นำนักเรียนโรงเรียนบ้านห้างวิทยา ตำบลนาแก่ อำเภองาว เข้าร่วมแสดงศิลปะวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ ชื่อชุดอย่าลืมบ้านเกิดของฉัน ในวันศุกร์ที่ 8 สิงหาคม 2568 ณ อาคารสำนักงานศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง